ครับ วอคลาส4ครับรอบ2 ทุ่มวันที่19นะ19เดือนนะมิถุนา ปี60ครับ เข้าถึงก็ใส่ก่อนครับ คนก็เริ่มเยอะขึ้นจากช่วงก่อนนะเอาตีไม่เข้าพีทก่อนนะช่างมัน <laughs> ตีหุ่นดีกว่าครับ มีใครช่วยตีไหม โอ้เดือนดับ จัดไป4แล้วครับ ได้เร็วมาครับได้เร็วไม่ยาครับ ยาไม่เต็มครับ มินิก็มาครับแต่มินิตีแรงมากครับ <laughs> ขนมปังครับ เข้าไปดูข้างในก่อนครับมีใครบ้าง ร่วงไปแล้ว1 2ครับ เกือบ5กับ ดาเตะเซจิหรือเปล่านั่นนะครับ ออกไปครับไม่มีอะไรครับโอ้เดือนดับไป10แล้วครับ เก็บรัวๆครับช่วงนี้ นินก่อนครับ หัวไปลบครับโอ้ เอ้านักมวยวันนี้ใส่ชุดคุมบอส ไปแล้วไล่ไม่ได้ด้วยช่างมัน ดาเตะฝั่งเราไป7แล้วครับ ไล่ใครไม่ทันก็ตีหุ่นยาวไปอ้าววิ่งมาหาที่ <laughs> วิ่งมาหาถึงที่เลย ไม่มีอะไรแล้วคนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เยอะกว่ารอบก่อนๆครับ หัวหุ่นกันไปครับ ปาบปาบปาบเดือนดับ PSK นินจานี่ น่าจะได้มีดบวก10มาแล้วนะครับเหลือแค่ว่าเห็นว่าได้เซตเลือดมาแล้วด้วย เซตสุสานเลือดมาแล้วเหลือแค่กดยาครับก็จะโหดแล้วครับ <laughs> เราจะมีนินจาโหดอีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมา มินิ อยู่วงแดงครับแต่มินิตีแรงจริงครับ โดนแล้วครับตีไม่เข้าด้วยอ่ะ <laughs> ดาบแน่นมากครับ ถึกมากครับ เนี่ยครับ โอ้โหปาน3บอก อ่ะ ราชันอสูรครับถึกครับตีไม่เข้าแล้วด้วยครับเนี่ย ไปก่อนครับเสียเวลาครับ ไปตีหุ่นดีกว่าครับเก็บแต้มให้ทีมเก็บแต้มให้เราด้วยอ่ะ โดนใครไป 7,000 นะ น่าจะเป็นแม่ทัพครับ ตีหุ่นกันไปครับ ไปไหน <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับความเร็วหมดแล้วครับ อืม อืมอืม อืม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  พังใบ <laughs> ปัง ไม่แรงเท่าไหร่ครับ3-1ครับ เดินดับครับ อ้าวหาย แม่ มีหายตัวได้ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้โห ดูไปดูมาคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แค่เยอะกว่ารอบก่อนๆแค่นั้นเองครับ ตีไม่เข้าครับ ตีไม่เข้า เปลี่ยนเป้าหมายครับ เดินดับก่อนครับ <laughs> อืม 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 มินิหมุนแรงมากครับขี้แรงมาก ดาเตะไปไหนเนี่ย ไม่อยู่ในจอเลย เขาสู้ครับเขาสู้ก็ชอบดิ นั่นไง ดาบถือก็ลุมกันหลายตัวแล้ว ยังยืนทนมากครับ คลั่งหรือเปล่าเนี่ย คลั่งหรือเปล่า อ่ะนี่ยืนอยู่คนเดียว อือ ตรงนู้นมีใครสอยใครอยู่ แดริวครับ อ้าว มาไม่ทันงานเขาอีกแล้วงานเขาปิดเจ้ากันแล้วเรา โอ้โห200กลับบ้านกลับบ้าน200นี่กลับบ้าน กลับบ้านดีกว่า ตีอย่างนี้กลับบ้านดีกว่า อายเขา หุ่นเกิดยังหาไม่ได้ไม่มีใครวิ่งไปวิ่งมาครับตีใครไม่ได้เลย อันนี้ก็วิ่งผ่านไปอีก อ้าว <laughs> โอ้ยตรงนู้นก็น่าจะนวลอยู่ ใครล่วงไปแล้วนั่น นกไปแล้วครับนกไปแล้วครับอ้าวแล้วนกก็ไปอีกแล้ว <laughs> โธ่ ไม่ใช่ damage เราแน่ครับ <laughs> ตีไวบักบอยบอย อ่ะติดแล้ว ปาบ ไปไหนดีอะไปไม่ถูกเลย อ่ะ ลองสักทีอ๋อเพิ่งเกิดครับพิษไม่ติดครับยังอยู่ในช่วงอมตะอ่ะ ตีได้แล้วพิษติดแล้ว ไม่เข้าครับฟัน3หัวตัวอื่นไปก่อนครับ 2-1ไม่ลงครับ มินิมาแล้ว มินิมาแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวอย่าสิ ลุมครับ มือปราบนี่ก็ มีธนูบวก10อยู่1ตัวด้วยนะครับ กำลังปั้นอยู่นะรู้สึก อ๋อ 2,400 2,000มินิตีแรงครับ ล่วงแล้ว แหม เข้าวงครับ สโมกวี สายควันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะตรงนั้นมีใครโอ้หลายตัวครับ จิม ทันไหมตัวนี้ทันไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ทันว่ะ ถึงไหม อืออือ อือ ล้มไหมอ่ะล้มแล้วไม่รู้ล้มเพราะใครแหละแต่ล้มแล้ว ผมมินิพิษ420นะครับ แล้วพิษประมาณ306ถึง307นะ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ200โถ เฮ้ย เก๊กแป๊บนึงครับเก๊กจะหมดแล้ว แหมนักเลงสายตัน อ้าวล่วง อ๋อ ตีหมอขอให้บอกนั่นไง เดือนดับถูกลุมอยู่ครับตอนนี้หน้าเด้งครับเรียบร้อยครับ คิวต่อไปครับ แหมอารมณ์ความรู้สึกแบบ เหมือนเราน่าจะเหมือนเราช่วงก่อนๆ <laughs> ยับครับเราเนี่ยยับ มาน้อยครับเลยต้องรับศึกหนักหน่อยครับ ทำมาเยอะๆนี่น่าจะ เราน่าจะล่วงเยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้เราแบบ ยังโอเคอยู่ ดาเตะยังไม่ร่วงนะครับ21อยู่ที่3นะ เกือบ5อยู่ที่2นะถ้าดูไม่ผิดแล้วก็แม่ทัพธนู ออริจินอลบูครับอยู่ที่1ส่วนฝั่งนู้นน่าจะเป็น ไม่สโมกวีดนี่ก็สโมกวีดนี่ก็ เดือนดับใช่ไหมเดือนดับนุ่มนิ่ม <laughs> FC เราเองครับ เราเนี่ย FC เขา ไอดอลเลย <laughs> ไอดอลเรื่องใจ ไปไหนแล้วล่ะ หุ่นก่อนครับเรื่อยๆครับหุ่น ไม่มีวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้แล้วนะเดือนดับครับ ที่1ของอาธรรมครับ 4,800ล่วงไหมล่วง หลบทางหรืออะไรชื่อ ตัวสีแดงอ่านไม่ชัดครับหลบทาง แล้วเราก็ต้องวนกลับมาตีหุ่นเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ เดี๋ยวเลยออกไม่ได้ครับ ติดอยู่ในเกิดแล้วครับ เป็นความรู้หรือไม่ความรู้ก็ได้นะ <laughs> ผมเคยติดอยู่ในเกิดนั่นแหละ ในวอลรวมครับผมใช้บัฟ80ของนินนะที่วาร์ปได้อะฟึบออกมา แทนที่จะ ประมาณว่าแทนที่จะรอให้มันหลุดหรือว่าบัฟลักถ้าเราอยากออกมาตีออกมาช่วยทีมอะไรเงี้ยก็ ถ้าเป็นนินจาก็ใช้บัฟ80ครับ วาร์ปออกมาได้ครับกดที่ตัวละครสักตัวหนึ่งข้างนอกครับแล้ววาร์ปออกมา มันก็จะวาร์ปให้ครับ มันก็จะออกมาตีได้ครับ ถ้ามันบั๊กนะ ถ้าไม่ใช่ไม่มี buff 80แบบนี้ก็ คงต้อง buff luck รัวๆไม่ก็ buff อะไรรัวๆไปครับ ไม่ให้ตัวหลุดเพราะถ้าไม่ตีเกิน1นาทีนี่มันจะหลุดนะรู้สึก1นาทีเนี่ย และถ้าเป็นอาชีพนินจาเนี่ยถ้าเกิดพิษอย่างเดียวคือใช้ท่าพิษอย่างเดียวไม่ตีธรรมดาเลยมันก็หลุดเหมือนกันครับ <laughs> เพราะผมเคยหลุดแล้ว สมัยไม่กดยา มาพิษเรื่อยๆเปื่อยมาพิษให้ทั่วนั่นนะพิษจนลืมตีครับ แล้วก็หลุด นี่ท่าสวยหันท่าตีไกลสวยดีครับ มีมังกรออกด้วยทุ่มสุดแรง พังใบ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงโอ้โหนกยืนช่วยครับ อย่างอุ่นใจครับมีเพื่อน <laughs> ไป ไหวไหมตีเข้าหรือเปล่าเราเนี่ย อ๋อเข้าอยู่ครับพอได้อยู่ ไหนเขาไม่เข้าวงด้วยนะครับเขายืนสู้เลยครับใจได้อยู่ครับ โดนหนักๆแบบนี้ผมเข้าวงก่อนนะ <laughs> เอา damage ครับ เนี่ยวงขยับมาหาแล้วนี่ไง ให้วงขยับมาหาเองอย่างนี้ครับเราก็ไปสิครับ <laughs> อยู่ทำไม เรียกเพื่อนกลับก่อน <laughs> ตีไม่เข้าครับเสียเวลาครับไปตีหุ่นดีกว่าครับ ออกมาแล้ว เทสักทีก่อนดิ อย่างน้อยก็พิษให้เพื่อนนะอ้าวแล้วเพื่อนก็ไปครับแล้วเหลือเราไว้คนเดียว <laughs> โธ่ โธ่ อือ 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 เยอะจริงครับดาบนี้ถึกมากครับนี่ครับโดนล้อมตีเยอะๆอย่างนี้ครับยังยืนทนครับ ถึกจริงครับ ยอมใจครับ หาตัวไม่กดยาหรือหาแบบ <laughs> ตัวอื่นตีแป๊บหนึ่ง ถูวิ่งเร็วอีกแล้ว ขนมปังสู้ไหมขนมปังสู้ครับ สู้ตลอดแล้วคนนี้ นี่ถ้ากดยามาน่ากลัวครับใจสู้อย่างนี้ โอเคครับราวๆนี้นะ 54-0 ครับดาเตะตายไป1 32แล้วอีกฝั่งนึงก็59-12 ครับ นุ่มนิ่มครับเอ้ยเดือนดับครับ โอเค